สวัสดีค่ะ พบพ้อกับนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางก็พามากินข้าวนอกบ้านนะจ้า แนวกินนางก็มีนี่ ทอดปลาส้มจ้า แล้วก็ตำบักฮุ่งเฮา อันนี้ก็ลาบเมื่อวานนี่จ้า นางก็มาขัวจ้า แล้วก็นี่จ้า ข้าวเหนียวเฮา มาจ้า เฮามากินกันเลย กินแต่ในบ้านมันอากาศมันบ่ดีนะจ้า เฮาก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ ไปกินนำร้านอาหารแหน่ กินหม่องอื่นแหน่ มื้อนี้เฮาก็ได้มากินข้าวอยู่ที่ Rung Rungrawee การ์เด้นนะจ้า ชื่อร้านอาหารเพิ่นน่ะ นี่จ้า ข้าวเฮา โอ้ย โต๊ะนางก็ต้องแรงต้องแรงอยู่ โต๊ะนางก็ได้ มาจ้า กินคำใหญ่ๆ โลด อย่ากินคำน้อยมัน ตำเป็นแจ่วจ้ะ นางใส่น้ำปูคือเก่าแล้วจ้ะเนี่ย ปลาส้มจ้ะ วันนี้กับข้าวอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเรามากินข้าวนอกบ้าน บรรยากาศก็ดีดี อาหารก็อร่อยอร่อย สาวเสิร์ฟก็สวยสวยค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน เผ็ดไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นางใส่บักพริกแบบบ่นับจ้ะ กำลงเลย นางบ่นึ่งหลายเด้อค่ะ ข้าว นี่ล่ะเหตุผลที่นางบ่ไปซื้อ บ่ซื้อถุงใหญ่น่ะ คันมีแล้วมีแต่อยากกินข้าวเหนียวจ้ะ สิบ่อยากกินข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามื้อนั้นนางกะพุ้น มื้อพี่เพิ่นมาหานั่น นางกะเสี่ยงไว้ในช่องฟรีซพุ้นแล้ว นางบ่กินแล้วค่ะ มื้อใดอีกบุสิได้ออกมากินอะ แซ่บค่ะ หอมๆ ฮะ เอาพริกนางกะหั่นมาจ้ะ แต่ว่านางกินตำบักหุ่งก่อน ตำบักหุ่งเป็นแจ่วจ้ะ ผักสะระแหน่ก็เหี่ยวเหี่ยวดอก นางเด็ดก้านมันไว้ถ้าปลูกจ้ะ หมู่บ้านนี่นางขอขวดพี่เพิ่นมา นางก็มาจ่อหู้ไว้ถ้าปลูก นางบ่เอากระถางจากกระถางมันมีอยู่ นางว่ามันเปลืองพื้นที่ นางก็เลยสิปลูกใส่ขวด นี่จ้ะขวดที่นางจ่อไว้แต่เฮ็ดปลูกสะระแหน่ นางขอพี่เพิ่นมาขวดหนึ่ง อันนี้ขวดนางซื้อโยเกิร์ตมากินนางจ่อหู้ไว้ถ้าปลูกผักหอม คันเป็นกระถางมันใหญ่จังซี่นะจ้ะ นางก็จ่อขวดเลยนาง นักประดิษฐ์สร้างสรรค์เนาะสรรดีแน่ฮะเทียกับสรรบ่ดีจ้ะได้แน่บ่ได้แน่นางก็เฮ็ดไป นางว่าเอาใส่ขวดมันก็จะได้ตั้งไว้ตั้งไว้จังซี่นะจ้ะยามยกเข้าบ้านเฮ้ยมันหนาวมันหยังสิก็พอสิยกง่ายแน่ ก็เลย แซ่บพอดีจ้ะ นางซุปแป้งทอดโกกิ ซุปแป้งหน่อยนึงไว้มันแตกมันเละจ้ะ ลากขัว ว่าขัวกับแม่นจ้ะ นางเอาใส่หม้อกระทะเทฟลอนเท่านั้นเนาะ นางว่างเราเปอะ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 ให้มันแบนๆกับหม้อค่ะ แล้วนางก็กลับปึ๊บเอาโลด สุกจ้ะ แต่แม่นอยู่นะอยู่บ้านน่ะนางบ่ค่อยขัวดอกนางว่ามันติดหม้อ นางสิหมกเอาใส่ใบตองจะค่อยหอม บรรยากาศก็ดีดี อาหารก็อร่อยอร่อย ฝนตกอยู่แล้วค่ะวันนี้ นางว่าจะไปหาเก็บผักอันนี้สงสัยไม่ได้ไปแล้ว หมู่บ้านนี่หน้าเมืองพยากรณ์อากาศนั่งน่ะดีใจเบิดว่ามันสิมีแดดเบิดอาทิตย์เฮ้ย ตัวคน พยากรณ์อากาศวันนี้น่ะ มาจ้ากินมันลงไป อ้วนกับสร้างมัน สำหรับนางนางบ้านในอ้วน นางบ้านในหอดลอยโล นางเลยบอกว่าจะของอ้วน หักขนามค่าไฟออกพอดีจับพอดีใบจ้ะ หักตรงนั้นแน่หักตรงนี้แน่เนี่ย เข้าคางเจ้าของ ธรรมศาสตร์อ้วนปัญญัง ไปสิว่าเจ้าของขี้ไล่เนาะพี่น้อง มวนมันเข้าไปยังไงค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างหลังนางเนาะจ้ะ บรรยากาศ ราคาหลักร้อยบรรยากาศหลักล้านนะคะดูนะคะ ดูบ้านนางเอกนะคะไม่ใช่ขี้ๆนะคะ รวยมากเลยค่ะ ดูวิวสิคะ มากค่ะ โบนี่นั่งได้มาแต่มือสองอย่างแล้วจ้ะ อย่าคิดว่าสิซื้อของใหม่ค่ะนะ ครีมเคิมนี่นางแพงบ่นังนางบ่ค่อยซื้อ นางแพงก็มันจะไปมือสอง อันนี้ก็มันโบผูกผมนะจ้ะ ว่ามันโบผูกผม นางเอามาประดิษฐ์เอา มันเป็นเข็มขัดจ้ะนางก็ไปลอกออกจากเข็มขัดเขา นางก็ซื้อกาวอัน มางิ่งใส่กับกีบติดผมจ้ะแต่เป็นกีบติดผมเลยสบาย สิใส่เข็มขัดโบสิมาเบิ่งหม้องใดละแอวบ่มี ถ้าแพงนางบ่ซื้อกันนะ ใครสิไปซื้อได้อันละ400พุ่นนี่พ่ออีแม่ข่อย อันนี้ละอันละ30 บาทนางก็ซื้อจ้ะ ซื้อแล้วนางก็มาเฮ็ดเอานิดๆหน่อยๆนางก็ได้ใส่แล้วค่ะ กีบหันก็นางก็ซื้อเมื่อจากมือสองอีก กีบเขาก็สิ นางก็แกะงัดแกะ งัดง่ายตามนั่นล่ะจ้ะนางน่ะ เฮ็ดจ้ะตำบักหุ่งคุยเอาคุยเอาวันนี้นางจะกินข้าว แซ่บแซ่บจ้ะ นางยามันบ่อันนัวนางใส่เกลือ มันไปทั้งเข้มจักหน่อยจ้ะแต่ว่า นางคิดว่ามันเข้มดีกว่ามันบ่เข้มมันบ่พอเกลือคันมันบ่พอเกลือมันสิเป็นตื้อลือ สิเป็นเหม็นๆนะจ้ะ บัดที่นี่นางเลยไว้ให้มันเข้มถึงมันสิเข้มมันก็เป็นปลาเข้มจังซี่นะจ้ะ แต่ปลาร้าเราก็ยังกินนางคิดจังซี่ แต่ว่ามันเข้ม คันมันผู้กินผงชูรสเอาผงชูรสเหยาะลงไปสิพอดีเลยจ้ะ นางก็ว่ามันพอกินอยู่มันบ่เหม็นบ่หยัง สมน้อยๆจ้ะ สมพวมกินนี่ล่ะ มาค่ะผู้ใดพ่อได้กินข้าวเอ้า แดดแล้วค่ะแดดแล้วค่ะพี่น้องแดดแล้ว มันตัวรอนางเอก ว่ามันนางเอกไปแล้วมันสิฝนตกห้ามนางเอกลงมาหั่นบ่ เข่าคุยเข่าค่ะ บักพริก หอมๆตำลงไปค่ะ ค่ะ สำหรับพี่น้องคนไหนที่นางบ่ได้ไปเยี่ยมไปหา ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ นางก็สิไปอยู่เด้อจ้า คอยไป ไปเร็วบ่ได้เนาะ ระวัง คอยระวังไปเอาจ้า ผู้ใดมาหานางแล้วนางก็สิไป แวะกินข้าวกินน้ำมันอยู่จ้า ปลาส้มเฮา แซ่บอยู่เด้อ เอาพริกจ้า ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางเอกฟินแลนด์นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า